ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้องช่วงแลงๆครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึงครับที่พายุ เข้านะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นก็เป็นพายุอีกลูกหนึงนะครับมื้อนี้ก็เข้ามาอีก ตกเบิดมื้อครับมื้อนี้ นี่ มื้อวานมื้อก่อนผมมาถ่ายคลิปแล้วก็ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ท่วมขึ้นมากำลังลดปรากฏว่ามื้อนี้ฝนตกอีกเบิดมื้อครับพี่น้องครับ ช่วงเบาช่วงค่อยช่วงแห้งช่วงค่อยนะครับ นี่ ท่วมขึ้นมาสูงกว่าเก่าครับพูดนะ ขาวจากภาคครับ <laughs> มีแต่น้ำนะครับอยู่ในสวน ผมพามาเบิ่งต้นเงาะ ต้นที่ผมย้ายมาจากในบ้านนะครับ นี่ครับ ปลูกเอามาลงปลูก วันที่24นะครับมิถุนายนนะครับ24มิถุนายนนะครับได้2เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้องครับ นี่กำลังแตกยอดแตกใบครับกำลังแท่งยอดนะครับ แท่งใบครับ แต่บ่ตายนะครับพี่น้องครับ บ่ตายครับนี่ กำลังแท่งยอดอ่อนขึ้นครับ ก็พอดีช่วงนี้ก็ได้ความชื้นตลอดครับ บ่ อากาศบ่ร้อนปานใดนะครับก็เฮ็ดให้ต้นเงาะเฮา บ่ได้รับความร้อน บ่ได้รับความร้อนจัดนะครับ ก็ แท่งยอดไว้นะครับ นี่ คือบ่ตายนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ โอ้ท่วมคักท่วมแน่พี่น้องเอ้ยคุณนะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่กำลังลดครับ ที่ผมถ่ายคลิปลงให้เบิ่งกำลังลดนะครับมามื้อนี้ท่วมคักกว่าเก่าพุ่นนะ เกือบถึงโค่นต้นนั่นแหละครับนะ ตายตายตาย ถ้าฝนซาไปนะครับมื้อสองมื้อ น้ำยังบ่ในรถนี่ผมต้อง เอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งแล้วก็สูบน้ำออกครับ เพราะว่าขังอยู่นี่ เกือบอาทิตย์แล้วครับพี่น้องครับ นี่ ช่วงสูงช่วงบ่สูงนะครับ ช่วงที่ฝนมาแห้งก็ขึ้นสูง มื้อนี้ขึ้นสูงคักเลยครับคุณนะ ท่วมเกือบสิฮอดบริเวณโคนต้นแล้วครับ โอ้ยตายตายตาย ยังพายุนี่ยังเหลือมื้อนี้ มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อแล้วครับยังเหลือมื้ออื่น เหลือวันที่31กับวันที่1นะครับ เฮ็ดจั่งใดเลยพี่น้อง <laughs> ก็ต้องรอเบิ่งนะครับ ต้องเบิ่งว่าต้นเงาะเฮาสิมีอาการหยังบ่ น้ำขังอยู่นี่ได้ประมาณเกือบๆอาทิตย์แล้วครับ ตั้งแต่ฝนตกนะครับ ตั้งแต่พายุลูกก่อนครับ นี่ เบิ่งยอดต้นเงาะเฮากำลังงามนะครับ นี่ แต่ละต้นนะครับพี่น้อง เมื่อวานผมก็ขึ้นมาฉีดยาไล่แมลงนะครับ นี่ขึ้นมาฉีดยาไล่แมลง รู้สึกว่าแมลงจะบ่ค่อยมารบกวนปานใด เพราะว่าผมฉีด 7 มื้อมาฉีดเทื่อหนึ่งครับ นี่ ผมว่างช่วงค่ำๆนะครับ ประมาณนี้ 5 โมง 4 โมงแลง 5 โมงแลงนะครับ ผมขึ้นมาแล้วนะครับ มาฉีดยาไล่แมลงครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้นเงาะเฮากำลังแตกใบเขียวงามนะครับ นี่ โอ้ย สูงแท้น้อยพอเอ้ย น้ำจั่งใดสิลดเนาะ เพราะว่าข้างนอก น้ำอยู่ข้างนอกก็เสมอกันกับในสวนครับ นี่ อ่ะ จั่งใดก็ตามแต่ครับ ครับ ถ้าฝนบ่มานะครับ มันก็ลดเร็วอยู่ครับ นี่ ครับ ภาวนาว่าอย่าให้แฮงกว่านี้นะครับ <laughs> แต่นี่ก็คักแล้วครับ เอาขึ้นมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตกเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ก็บ่รู้ว่ามื้ออื่นจะเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศแล้ว ยังเหลืออีก 2 มื้อครับพี่น้องครับ ยังเหลือวันที่ 31 กับวันที่ 1 ครับ 1 กันยานะครับ ก็ยังสิมีฝนอยู่ ก็ต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าฝนหยุดตกมื้อใดผมก็สิเอาเครื่องสูบน้ำมาตั้ง แล้วก็ดูดออกนะครับ สิบ่ปล่อยให้ขังแบบนี้ดนนะครับ นี่ อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ